ถามกันว่าออทิสติกเนี่ยเรามารู้ตัวแล้วก็ตรวจเจอกันในตอนโตได้ไหม ครับก็มีคนบางคนที่ บอกข่าวกันว่าเอ๊ะเขาน่าจะเป็นออทิสติกหรือว่ามีคนทักหลายๆคนว่า เธอน่าจะเป็นออทิสติก ด้วยเพราะว่าเข้าสังคมมีปัญหา การเข้าสังคมมีปัญหาในความเป็นจริงมีโรคของมันเองอยู่เลยนะครับโรคที่เป็นเรื่องของการเข้าสังคมมีปัญหาหนักๆเนี่ยจะถึงขนาดว่าเกิดอาการวิตกกังวลและก็การกลัวการเข้าสังคมก็คือการกลัวการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนั่นคืออาการหนักมาก แต่อาการที่เป็นน้อยซ่อนอยู่ ก็จะกลายเป็นอาการที่เหมือนกับว่า เข้าสังคมไม่เป็นไม่เก่ง อาจจะมีอาการของการพูดโพล่งหุนหันพลันแล่นมีการขัดจังหวะระหว่างการสนทนาที่ไม่เหมาะสม อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วทำให้การเข้าสังคมมีปัญหาไม่ราบรื่นเหมือนอย่างคนอื่นๆนี่คืออาการที่เป็นเรื่องของการเข้าสังคมอย่างหนึ่งซึ่งเป็นโดดๆเดี่ยวๆก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นออทิสติกอาการที่เราจะวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกนั้นขอให้มีครบ3อาการครับถึงจะวินิจฉัย โดยอาการที่มีครบนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีแล้วก็ได้นะครับเช่นเรื่องพูด ต้องมีประวัติว่าพูดช้ามาก่อนครับถึงจะเป็นหนึ่งในอาการหลักที่ใช้ในการวินิจฉัยออทิสติกครับถ้าไม่เคยมีประวัติเรื่องพูดช้ามาก่อนเลยไม่วินิจฉัยครับ นี่คือตามมาตรฐานสากล DSM-5 นะครับที่ใช้ในการวินิจฉัยว่าอาการหลัก3ประการที่ใช้ในการวินิจฉัยออทิสติก 1 ต้องมีเรื่องพูดช้าครับ 2 มีปัญหาการเข้าสังคมและ 3 ต้องมีเรื่องของพฤติกรรมซ้ำและพฤติกรรมจำกัดด้วยนะครับ3อย่างครับ รวมกัน มีมากมีน้อยแล้วแต่ต้องมีทั้ง3อย่าง เคยมีก็ได้ครับปัจจุบันไม่เป็นแล้วเช่นหายแล้วเช่นพูดได้เก่งแล้วก็ตามหรือบางคนเข้าสังคมดีแล้วก็ตามยังมีพฤติกรรมซ้ำๆกลายเป็น OCD ย้ำคิดย้ำทำหลงเหลืออยู่ก็ยังเป็นได้ครับแล้วแต่ว่าจะมีอาการอะไรหลงเหลืออยู่ขอให้3อาการนี้เคยมีมาในอดีต แม้จะหายไปหรือเป็นน้อยก็ยังวินิจฉัยออทิสติกครับ